มาเลยทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดอันดับสิบสัตว์ที่ชอบคนนะว่าหนึ่งถึงสิบเนี่ยเราจะชอบสัตว์ไหนเป็นอันดับหนึ่งนะคนนะอย่างแรกเลยเปิดมาก็คือเป็นเต่าจะเป็นน้องเต่า เต่านี้เคยเห็นเคย จับกระดองมันอยู่ทุกคนนะอืมแต่ ให้เป็นอันดับ เจ็ดอะเจ็ดดีกว่า ต่อมา อุ้ยตัวนี้น่ารัก จำชื่อไม่ได้คนมันคือหนูอะไรอะจำไม่ได้อะอะแต่ว่าน่ารักดีนะคนนั้นเราก็ให้เป็นอันดับห้าละกันเออ ต่อมาอุ้ยแมวคนบอกว่าแมวคือให้เป็นอันดับหนึ่งเลยจ้าเพราะว่าเพราะว่าแมวคือแบบว่าเราแบบว่าชอบเลี้ยงแมวมากด้วยความที่แบบว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงแมวหนึ่งตัวทุกคนใช่ไหมคือที่บ้านคือเลี้ยงแมวหนึ่งตัวแล้วแบบว่าชอบเลี้ยงแมวมากเป็นทาสแมวมากก็เลยให้แมวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยจ้าอะ ต่อมาอันนี้คือหุย หนูตัวนี้น่ารักกันทุกคนแต่จำชื่อไม่ได้นะคุณนะเออ เอาเป็นอันดับ สี่อ่ะสี่เลยนะทุกคนนะ ต่อมาอืมตัวนี้คือน่ากลัวมากทุกคน งู งูเหรอ สิบไปจ้ะ ไม่ชอบเลย กระต่าย กระต่ายนี้ก็น่ารักนะทุกคนหรือว่าดูแบบว่าปุ๊กปิ๊กดีนะอ่ะอืมเอาเป็นอันดับ หกดีกว่า นะวิสุนัขอันนี้ก็คือชอบเหมือนกันทุกคนนะชอบรองลงมาจากแมวเลยนะคนนะ ให้เป็นอันดับสองเออรองลงมาจากแมวเลย อันนี้นก นกเหรอ ที่จริงอยากจะให้เป็นอันดับแบบว่าอันดับห้าอันดับสี่เนาะ เอาเป็นอันดับสามกันอะสามอืมให้ อ่ะสามก็ได้อุ้ยอันนี้ไม่ชอบเลย อันนี้คือไม่ชอบเลยทุกคนนะคือเมื่อกี้เกือบจะให้นกเป็นอันดับแปดละแต่ดีแต่ดีนะคือ ให้เป็นอันดับสามอ่ะหนูคือหนูคือแบบเอ้ยหนูนี่คือไม่ชอบเลยนะทุกคนนะ เอาไปเก้าเลยจ้าต่อมาต่อมาอุ้ยปลานีโมก็คือ ก็คือเหลืออยู่ก็คือเหลือเหลืออยู่ที่เดียวคนนะคืออันดับแปด อ่ะ อ่ะทุกคนแล้วก็คือ เอ่มสัตว์ที่ชอบที่สุดนะทุกคนก็คือแมวแต่ละคนก็คือแมวนั่นเองนะคนนะก็คือแมวให้เป็นอันดับหนึ่งนะคนนะแล้วก็รองลงมาอันดับสองก็คือสุนัขเองนะคนนะแล้วก็อันดับสามก็คือนกเองทุกคนบอกเลยว่า แมวชอบเลี้ยงแมวมากก็คือว่าเป็นทาสแมวนะคนนะเออก็เลยให้แมวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะคนนะเอออ่ะทุกคน อันนี้ก็คือหนึ่งถึงสิบทุกคนนะสัตว์ที่ชอบก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะสัตว์ที่ชอบและก็ไม่ชอบทุกคนนะเอออ่ะทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้ เลยนะคนนะเออก็อย่าลืมกดใจให้ทุกคนนะก็เดี๋ยวอาจจะมาเล่นเอฟเฟกต์ ใหม่ๆมาฮะให้ดูอีกคนนะก็นั่นแหละก็ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย